โรงเรียนอนุบาลภูเวียงสวัสดีค่ะ วันนี้เรามาดูเด็กๆห้องอนุบาล 2/2 เรียนโปรเจกต์ในระยะที่ 2 คือ ระยะพัฒนาโครงการ เป็นการค้นหาคำตอบในสิ่งที่ตัวเองอยากรู้จากการตั้งคำถามค่ะ คำถามในวันนี้ก็คือ เค้กกับโดนัทต่างกันอย่างไร
เราจะมาดูว่าเค้กกับโด
เรามาเริ่มกันเลยนะคะ ขั้นนำ คุณครูนำเค้กและโดนัทมาให้เด็กสังเกต โดยถามเด็กว่าเด็กๆเห็นอะไรบ้างคะ แล้วโดนัท เป็นลักษณะอย่างไร หลังจากนั้นให้เด็กๆช่วยกันตอบระดมความคิด แล้วถามถึงเค้กว่าเด็กๆคะ เค้กที่เด็กๆเห็นตอนนี้ เด็กๆเห็นอะไรบ้าง แล้วให้เด็กๆช่วยกันตอบคำถามค่ะ
นะคะอันนี้เด็กๆเห็น3อย่างแล้วคือ1เห็นรูโดนัท2เห็นแป้ง3เห็นอะไรคะ ขนมปังเป็นอะไรคะ เป็นวงกลมอันนี้คือโดนัทนะคะเค้กบ้าง เห็นช็อกโกแลตเห็นเชอร์รี่ เห็นครีมเห็นอะไรคะ เด็กๆต้องตอบ โตโน่เห็นอะไรนะคะ เห็นเชอร์รี่และช็อกโกแลตแล้วก็เห็นเค้กเป็นยังไงคะ วงกลมนะคะ แล้วเค้กตอนนี้เห็นเป็นสีอะไรคะ สีดำ แล้วนี่เด็กๆเห็นเป็นสีอะไรคะ
หลังจากเด็กๆได้เห็นส่วนภายนอกของเค้กและโดนัทแล้ว เราก็จะมาดูถึงข้างในของเค้กและโดนัทค่ะ โดยครูแพมนั้นนะคะ ได้ให้อาสาสมัครออกมาตัดเค้กและตัดโดนัท เพื่อให้เพื่อนๆนั้นได้ดูถึงลักษณะข้างในของเค้กและโดนัทค่ะ
มันคืออะไรคะ โดนัทนะคะ เด็กๆดูลักษณะของโดนัทก่อน โดนัท
เมื่ออาสาสมัครนั้นได้ออกมาตัดเค้กและโดนัทแล้วนะคะ ครูแพมก็จะนำเค้กและโดนัทใส่ในจานกระดาษ
ดูนะคะดู
เพื่อที่จะส่งให้เด็กๆทุกคนได้ดูถึงลักษณะต่างๆของเค้กและโดนัทค่ะ การเรียนนี้เป็นการเรียนรู้ผ่านประสาทสัมผัสทั้ง 5 ให้เด็กๆได้เห็นกับตา และได้ใช้มือสัมผัสอย่างใกล้ชิด เพื่อจะได้ค้นหาคำตอบได้ละเอียดที่สุดนั่นเองค่ะ
สังเกตนะคะ สังเกตเค้ก
ทำไมมันแล้วก็ดูด้วยดูว่ามันมีอะไร มันมีครีมด้วยนะ
คืออะไรคะ คือเค้กค่ะ
เค้กช็อกโกแลต
เก่งจังเลย
เขาพูดได้
เก่งมาก
เมื่อเด็กๆทุกคนได้สังเกตถึงเค้กและโดนัททั้งความเหมือนและความต่างแล้ว ลำดับต่อไปนั่นก็คือ คุณครูและเด็กๆจะต้องช่วยกันระดมความคิด ถึงความเหมือน และความต่างของเค้กและโดนัท หน้าที่ของคุณครูก็คือ เขียน คำที่เด็กตอบลงในแผ่นสารานิทัศน์นั่นเองค่ะ หลังจากที่เด็กๆได้ช่วยกันระดมความคิดอย่างครบถ้วนแล้วนะคะ คุณครูและเด็กๆก็จะช่วยกันสนทนาทบทวนในสิ่งที่ตนเองได้เรียนรู้ในวันนี้ค่ะ
มีไส้ช็อกโกแลตเหมือนกัน
การเรียนรู้ของเด็กๆในครั้งนี้นะคะ เป็นการเรียนรู้ผ่านประสาทสัมผัสทั้ง 5 ของเด็กปฐมวัยอย่างแท้จริงเลยค่ะ เด็กๆได้รู้จักสังเกต สำรวจสิ่งต่างๆรอบตัว รู้จักตั้งคำถามในสิ่งที่ตนเองสนใจ สืบเสาะหาความรู้เพื่อค้นหาคำตอบของข้อที่สงสัยต่างๆ และ การร่วมลงความเห็นจากข้อมูลอย่างมีเหตุผลค่ะ ที่สำคัญนะคะ คุณครูได้จดบันทึกคำตอบของเด็กๆลงในแผ่นสารานิทัศน์ เพื่อให้เด็กๆนั้นได้เรียนรู้ภาษาธรรมชาติค่ะ ทั้งการเขียนและการอ่าน นั่นก็คือเด็กๆได้เห็นแบบอย่างการเขียนที่ถูกต้อง สังเกตทิศทางการอ่านข้อความ การอ่านและชี้ข้อความ โดยกวาดสายตาตามบรรทัดจากซ้ายไปขวา จากบนลงล่าง เพื่อส่งเสริมให้เด็กนั้นได้ใช้ภาษาที่ถูกต้องค่ะ สำหรับวันนี้ครูแพมและเด็กๆขอกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีค่ะ